สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามแลงๆ พี่น้อง เอ้า คือลืมใส่แมสเนาะ เดี๋ยวไปเอาแมสก่อนพี่น้องเอ้ย ได้มาเลยพี่น้องบัดนี้ สบายดียามแลงๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงเลยแหละ 6 โมงกว่าเลยแหละเนาะ ตะเว็นตกดินเลยพี่น้องเอ้ย ห้องเว็นนี่เนาะ เจมมี่น้อยบ่สบายพี่น้องเอ้ย ไห้อยู่ ไห้แล้วก็เจ็บปาก เจ็บปากไห้ เขามาให้แม่ใหญ่เป่าให้ เฮาออกส่งแม่ใหญ่เลยแหละ แต่ยังเว็นเนาะ ประมาณ 4 โมง 4 โมงกว่า ออกไปส่งแม่ใหญ่เลย แม่ใหญ่เพิ่นออกไปจอบหลาน หลานน้อยบ่สำบายพี่น้องเอ้ย จักเป็นย้อนหยัง จักว่าเป็นย้อนอันป้อนข้าวมาจากเจ็บปาก เลยเฮ็ดให้เจ็บปาก สงสัยนะ สงสัยว่าเป็นย้อนป้อนข้าว กินนมก็บ่ได้ แอนจี้ว่าเขามาหาแม่ใหญ่ แม่ใหญ่เป่าให้แล้วก็เฮาก็ออกไปส่งเพิ่น ออกไปนำกัน ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน เฮาก็มาแต่ใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย เนาะ ไป กล้องคือมัวแท้พี่น้อง กล้องคือมัวแท้ ยังแม่กำลังสิเมือ เป็นไงแล้วฮัมนะ หึ คิงเย็นแล้ว คิงเย็นแล้วบ่
เย็นแล้วออกมาแล้วกินยากินหยังแต่ออกมาแต่ยังฮ้อนอยู่
มาหิงมีอยู่บ่
ขึ้นหวานไผ่มันหนังใส่ ใจมือใจตีนมัน
สบายดีท่าแม่
สบายดี กลับมาเบิ่งหลาน ออกมาเบิ่งหลาน
หลานน้อยบ่สบาย
บ่สบายแล้วก็
ออกมาส่งเพิ่นแต่เว็นพุ้น แต่ว่าเฮาอันบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเจมี่ไห้ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ แต่ป้าลุงว่า โอ้ย เด็กน้อยไห้ก็สิถ่ายให้เบิ่ง ว่าแต่ว่าอีตนหลานพี่น้องเอ้ย เจ็บปาก ไห้อยู่แวกแวก
ไข้นี่แหละแล้ว มันกินนมได้แล้ว
เฮ็ดกินหยังดวง
กินแล้วว่าจะเอาปลาให้แม่ปลาดุก จะได้มันตายแล้วสิ
ยังฮะก็มาแต่ใส่เบ็ด
จะเอาข้าวมาให้
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง ไฮ เป็นไงเอ่ย
ไข้แน่แล้ว
ฮะ
ถีบได้แล้ว ตีนยัน
ถีบได้แล้ว หลังจาก
มันบ่จะติงเลย
หลังจากเบิดฤทธิ์ไป
ยังสิดื้อแม่ใหญ่ว่าเช้านี่
พากันนอนอยู่นี่บ่
โอ้ อันนี้ออกมาแค่น้อยนอนเล่นโทรศัพท์ว่า
พี่
พี่ พี่ ทางพี่ลูก พี่เหลื่อมเหลื่อมพี่
ไม่ พี่ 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 พี่
แล้วจะให้แม่ใหญ่เอากระหาย ใส่
แม่เอาก็บ่ได้
อ่ะ
เอ้
เออ
ย
เออ
ไอ้แน่แล้วมื้ออื่น
เป่าให้ทั้งหำ
กินยาบ่ออกมานะ
ฮะ
กินยาบ่ว่าออกมา
กินแล้ว
เออ
มาหำ
ทั้งเป่าหำให้เพิ่นทั้งเป่าปาก
มื้อเช้าข้อยก็เช้าแล้ว
หำกับมันแดงจึงครึ่ง
พากันหอบเข้าไปให้แม่ใหญ่เป่าให้ เจ็บปาก
ทำจังออกมา
เป็นน้ำป้อนเข่านะบ่เรื่องใดๆเนาะ
จาก จักแหละเตือมันจะปิ่นให้เนาะ
แม่นเธออยากเป็น
จักว่าเพิ่นอยากขวาง
ป้อนข้าวมันบ่ผิดนะ
จักว่าอยากขวางบ่จัก ฉันก็อยากขวาง
มันคนบ่ทันได้ขวบขวบเทื่อเดียว
หึขวำแล้วบ่
ขวบเทื่อเดียวพอมันว่า
ตั้งแต่3 เดือน
ไป3 เดือนพอ
อันนี้บ่ได้ขวำบ่นี่นะ
บ่บ่ได้ขวบ
เอา
ยังบ่ทันขวางอีกเลย
บ่เจียมสิย่างเลยบ่เดี๋ยวนี้ <laughs>
ยังว่าในบ่ดาว
สิย่างสิค้านเลยบ่เฮ้ย เอ้ยพี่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  <laughs>
เจมได้เฮ็ดหลายเลยแท้
บ่นี่เนาะ
ระวังยุงกัดเด้อ
อันเป็นธงแล้วก็สามธงแล้วก็ตาน่ะก็บักหลายๆ
แปดเถอะ
แม่ใหญ่บอกว่ามากินแน่
เอาให้กูกินเด้อว่ะเฮาว่าจะก็เมื่ออยู่เฮ็ดบวกเฮาก็ใส่ธงใส่ตู้ไว้ให้อยู่พุ่นน่ะ
เจม เฮ้ยเหลื่อมตาบ่จัก
เขาบ่ได้ลัดบ่พุ่นน่ะ
เจ้าเหลื่อมตาบ่จักฮะเจมี่
เขาบ่ได้ล็อกไปบ่พุ่นน่ะบ่ได้ล็อกบ้านบ่ ล็อกก็ไปลัดเอากันว่ะ
โอ้ยดอกไฟไปก็คือน้อยแท้นี่
ดอกงูก็แล้วบ่ค่อยเนาะจัก
ดอกฮู้ก็ออกเนาะ
เดี๋ยวจังเปลี่ยนใหม่
มันบ่ฮู้ติ เฮ้ย
ยังบ่มีเงินซื้อใหม่เนาะ
ว้าย
<laughs>
ว้าย เนาะ
เจมี่
บ่ฮอดบ่อยากค่อยอยากหัวนะเพิ่นบ่สบาย
ว้าย
กินยาบ่
หากใกล้แต่ก็แม่น
ยาหยังกินนะ
พารา
กินจักบ่วง
พ่อเพิ่นชื่อมาให้ก็ยาพาราอันเดียวกันนะ
เปิดไฟก่อน
เปิดแล้วบ่เรื่องมันได้ดอก
อ้าว เลี้ยวหมกมาเบิ่ง
พ่อใหญ่ก็ซื้อยามาให้
ใครพ่อใหญ่แจกเนี่ย
พ่อใหญ่ลี
ยามาส่งให้ บ่ได้ฮอดพี่ดอกนั้นก็ได้พ่ออัน นำไปลัดเอา
ไปทางได้ก็ยากพี่น้องไว้ตอนนี้เนาะ
อย่าเอาไปหาหมอก็ไปบ่ได้
เราอยากพาไปหาหมอทีแรกนะ
ตะกี้ว่าจะเอาไปหาหมอจังออกมานะท่านก็บ่ได้ให้ออกดอก
ไปบ่ได้ซ้ำ
ไปบ่ได้มาแล้วก็เอายาให้กิน้
ไปบ่ได หาเจม
ไปแต่โตเย็นแน่แล้ว
แม่พันเข้าไปพันก็
เช็ดน้ำให้แล้ว
น้ำมันเพชรโตเพนะปกตลอด
กระเด็นคนหูเนาะ
ก็มันแห้งแห้งแล้วก็ใส่ทั้งดูกหลังกับทั้งหน้าเอิกมัน
<laughs> หมกเหล็กหมกเหล็กอยู่แข็งแล้วว่าแอวนะ
ใช่แน่แล้ว
จักเดือนก็จิ
5 เดือนกับ
มันก็ได้หาเดือน
5 เดือน
ปลายจากมือ
5 เดือนกับ 6 มื้อ
5 เดือน 6 มื้อว่าเจม โอ้
เลย
บ่ได้ความเลยสิย่างสิค้านเลย
อ้าว ความเลย
สินั่งสิค้านเลยบ่ความ
เฮ้ย
เนาะ
บ่ความยังเจ็บ
ยังหาแต่ไม่ใหญ่ได้ไม่ใหญ่ออกมาเลย
มื้ออยากมาไม่ใหญ่
หลานเคย หลานเคยพ่วมที่เขาไปส่งมาไง
อืม เออ
<laughs> มื้อจะเข้ามาไม่ใหญ่เนาะ
เออ
อยากกินอ่อมหอยนะไม่
อื่นอย่างเขาเด้อ
อืม
ใหญ่งมหอยให้ไม่ใหญ่หน่อยนึง
แล่นแม่มาแล้วพอแล่น ไปงมจกหอยมาให้แม่ใหญ่
ใครไปงมนะจี้
จิ
โอ้ลูกไข่กันไปงมหอยเฉย
มันทิ้งเย็นแล้ว
เย็นแน่
เออ
แน่แล้วแหละ
นะใครแน่แล้วละไป
พ่อมันอยู่ เป็นละแล่นไป
อืม
มันเออเออแล้วก็แล่นไปเอิ้นตัวว่ามันหายแต่มันบ่ได้หายดอก
<laughs> กับแล้วก็ขึ้นมาพอดี
อืม
ได้อยู่ถ้วยหนึงพอดีแกง
มันยามมันหายเลย
อืม
ไปเสียมาแซ่ไว้
ไม่ใหญ่เพิ่นบ่โทรมาบ่
โอ้
ไม่ใช่มันก็ว่ากูมามันก็โตน้อยหนึ่งมันก็โทรมา
อืม
จีนก็โตประชุมสายบอก
ที่แรกเฒ่าแม่ว่าคันน้องจิมมี่ยังสิคิงฮ้อนนี่เพิ่นสินอนน้ำหลานเพิ่น
มันทิ้งเย็นแล้วก็สิเมื่อ
คิงเย็นแล้วสิเมื่อแล้วบ่ แน่
มันตาเฮือนเด้
ให้โทรมาแล้ว
ปู
อืม
ดวงปูโทรมา ฮัลโหล
ปู่จิมมี่โทรมา
วางเอาลองโทรกลับแล้วนะ
ชูเฮ็ดกินยังค่ะ
กินเลยเด้กับใหญ่ปิ้ง
กินแล้วแล้วปิ้ง
ฮะ
ปลาดุก
ปลาดุก
เอ้าไม่ง่ายก็กินแล้วโอ้
แล้วแล้วยังแต่เจ้าหั่นนะ
มากินข้าวน้ำลานมื้อนี่เพิ่นว่า
พ่อห้ามปิ้งปลา
อืม
ปิ้งปลาดุก
ใส่เบ็ดกับโตโน่พี่น้องเอ้ยเอาก็มา
ได้อยู่
ฮะ หัวเฮ้ย
คนเก่งเนาะงามคนเก่ง
เริ่มถีบกุ้นๆเลยเนาะแม่เนาะ
เอาเริ่มออกฤทธิ์แล้ว
อืม อืม
ไม่ใช่ว่าเศร้าแห่งดื้อ
เริ่มออกฤทธิ์ขี้ดื้อแล้วเจมมี่
เนาะ เจ้ายังดื้อข่อยนี่เนาะ
หมกเล็กหมกเล็กอยู่เด้
อยากนอนเลยได้นอนไวเลยสองมื้อเลยนอนไว
อยากนอนแล้วมันจะหงุดหงิดอยู่นะ
เอาไปให้นอนดู
เอาไปนอนไป
ไปนอนเอาไปนอน
ไปนอนโลดมันอยากนอนนะ
อยากนอนแล้วได้ฮะ
มันนอนเต็มตามันจะบ่หายมัน
กินนมได้แล้วป่ะ
ได้แล้ว
กินสบาย
อืม
เออนั่งเออนั่งก็นั่งก็เอออยากนั่งปลาลุงให้ปลาลุงเบิ่งบ่
<laughs> เอ้ย เอ้ย
นั่งใส่นั่ง
ว่าท่านอยากไปนอนบ่เฮ้ยฮะ
เบิ่งมันใหญ่
หามาท่านอยากนอนยังอยากว่าน้ำไม่ใหญ่บ่ลูกบ่
เอ อยิ้มได้แล้วยิ้มได้แล้ว
เอออยากว่าน้ำไม่ใหญ่
ยิ้มได้แล้ว
เออ
อยากกระหายอยากมานำเฮา
ตอนผ้าเขาเนี่ยเป็นตาอีตนเพิ่น
อืม
ไห้พี่น้องเอ้ยเจ็บ
อืม
ปากถือคิงไข่
อืม
บ่ทันเอายาให้กินบ่ซะตอนเข้าบ้านนะ
กินน้อยนึงบ่ได้กินหลาย
กินน้อยนึงแล้วก็เข้าผัดบัวถือยากกะน้ำแม่ก็ได้
คิงตั้งแล้วเอาให้กินโลดยานะอย่าไปป้า
อืมเพิ่นว่า ย่าน มันแห้งเพราะว่า
ที่เป็นหยังเฮาก็ให้กินน้อยนึง
หาให้กินน้อยๆบ่แม่นให้กินหลาย
ถ้าให้กินหลายมันก็อันนั้นแหละเนาะ
เขาก็บอกแล้วว่าตามขีดมัน
คิงอุ่นแล้วก็ให้กินแล้วแหละ
ก็เบิ่งตามหมอหั่นแหล้ว
แม่มกเด็กมกเด็กอยู่ได้
เนาะ
<laughs> มินนี่เนี่ยโอ้ยบ่ได้ขาดยาพี่น้องเอ้ยแต่ยังน้อยซำนี้นะ
มกเล็กมกเล็กแหละ
อันนี้ก็ซื้อมาไว้คือกัน
มินี่ว่ากระตาน้อยๆนะ กระตาม่วงน้อยเต็ม
ขี้แต่คิงบ่ คิงอุ่นนี่แม่นเอาให้โลด
อืม
ติดยาบ่
มันแม่นสิได้เพอได้เด้ออีมิน
บ่ได้หนีแต่ขางและยานะ
ทั้งยามให้กินทั้งยามให้กินแม่มันอ่านเบิ่งมันก็อ่าน
อันนี้ก็ อันนี้ก็ขั้นเขาบ้านอื่นเนี่ยสิชื่อเขา
อ่านเบิ่งนะพลอยมาหั่นแหล้วเฮ้ย กินหลายก็บ่ได้ได้เด็กน้อย
เป็นอยู่มีอยู่หันในขางกล้อง
อืม อืม
เป็นตะแพงแล้วป้าลุงว่าจิมมี่น้อยนะเริ่มเป็นมาน้อยแล้ว
หำเอ้ย หำเอ้ย
น้องได้ไม่ใหญ่กันใช้ไม่ใหญ่ปิ้นมายังพี่ไม่ใหญ่
พี่ไม่ใหญ่อยู่พี่ อีไม่นายอยู่พี่
อืม
เออ
อืมว่า
อีไม่นายอยู่ทางพี่ ไปนอนเด้อลูกเด้อ
ไปนอนเด้อบัดนี้เด้อ
ไปนอนจะไป
ไม่ง่ายสิเข่าเลยได้
ไม่ใหญ่จะเข้าบ้านนะได้
เอาบ๊ายบายมือ
อย่าให้เด้อ
กินข้าวละท่านได้กินข้าว
อื่นจะเขาห้ามไม่ใหญ่ครับเช้ามือจะเขาห้ามไม่ใหญ่
มื้อเช้าจังห้ามเช้าจังข้าวห้ามไม่ใหญ่ข้าวเปล่านะไม่ใหญ่เด้อ
ห้ามอย่าให้เด้อ นอนเบิดคืนเด้อ
อยากรู้ไปแล้ว
อะตึ๊ดตึ๊ดบายบายป้าลุง บายบายป้าลุง ลูกยืนไปจากให้
เอานั่งนะจ้ะ
ขอบใจหลายๆพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอลที่ติดตามขอบใจหลายๆเด้อป้าลุง ที่ให้กำลังใจจิมมี่น้อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
สบายดี เอาบ๊ายบาย
บายดีโอ้เก่ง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 